เปรียบเทียบ MacBook Air M2 15 vs MacBook Pro 16 ต่างกันตรงไหน รุ่นไหนเหมาะกับใครและจะซื้อรุ่นไหนดี ปี 2023 ในปี 2023 นี้ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ทาง Apple ก็ได้เปิดตัว MacBook ออกมาถึง 2 รุ่นหลักๆไปแล้ว นั่นก็คือ MacBook Air M2 รุ่นหน้าจอ 15 นิ้วที่เปิดตัวกันไปล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมา แล้วก็ต้นปีก็คือ MacBook Pro M2 Pro หรือ M2 Max รุ่นหน้าจอ 14 นิ้ว และ 16 นิ้ว โดยทั้งสองรุ่นนี้ถ้าดูจากรูปแบบการใช้งาน ความแรงของชิป และสเปคอื่นๆ รวมไปถึงราคาที่ต่างกันเกือบครึ่ง ก็จะมีความแตกต่างกันเยอะพอสมควร แต่อาจมีหลายคนที่ยังเลือกไม่ถูกว่าจะซื้อรุ่นไหนดี หรือว่าจะซื้อรุ่นไหนให้เหมาะกับการใช้งานของตนเองมากที่สุด รวมไปถึงรายละเอียดสเปคต่างๆของทั้งสองรุ่นนี้มีความแตกต่างกันตรงไหนบ้าง สำหรับคนที่ยังเลือกซื้อไม่ถูก วันนี้ทาง Spec Phone จะมาเปรียบเทียบสเปคแต่ละจุด ให้เห็นว่า MacBook Air M2 รุ่น 15 นิ้ว vs MacBook Pro 16 นิ้วต่างกันตรงไหน รุ่นไหนเหมาะกับใครและจะซื้อรุ่นไหนดีในปี 2023 ขนาดของตัวเครื่องและความเบาที่แตกต่างกันเยอะ เริ่มต้นกันที่การเปรียบเทียบระหว่าง MacBook Air M2 15 vs MacBook Pro 16 ตรงส่วนของดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อน ที่ต้องบอกว่าทั้งสองรุ่นนี้มีความแตกต่างหลักๆในด้านการใช้งานเป็นอย่างมาก อย่างแรกก็คือรูปแบบตัวเครื่องของทั้งสองรุ่น จะมีความคล้ายคลึงกันในด้านของดีไซน์ ที่มีความโค้งมนที่ฐานด้านล่างเหมือนกัน แต่ว่าความหนาของตัวเครื่องนั้นต่างกันมาก เพราะ MacBook Air M2 15 นิ้ว ที่ออกมาใหม่ล่าสุดนี้เรียกว่าได้ทำมาในแบบที่บางที่สุดในโลกตอนนี้แล้วก็ว่าได้ในรุ่นจอ 15 นิ้ว ถึงแม้ MacBook Pro M2 Pro Max จะมีหน้าจอ 16 นิ้วก็ยังหนากว่ากันพอสมควรเลย ที่สำคัญก็คือน้ำหนักที่ MacBook Air นั้นเบากว่าเยอะมาก สำหรับใครที่ต้องพกพาไปไหนมาไหนตลอด และชอบน้ำหนักเบา รุ่น Air จะเหมาะสมกว่าในส่วนอื่นอย่าง Magic Keyboard หรือ Touch ID จะเหมือนกัน ยกเว้นส่วนฐานที่รุ่น Pro ใหญ่กว่าและมีพอร์ตเยอะกว่าด้วย ข้อมูลรุ่น MacBook Air 12 นิ้ว 15 นิ้ว MacBook Air 12 นิ้ว ขนาด 1.15 คูณ 34.04 คูณ 23.76 เซนติเมตร MacBook Pro M2 Pro Max 16 นิ้ว ขนาด 1.68 คูณ 35.57 คูณ 24.81 เซนติเมตร MacBook Air M2 15 นิ้ว น้ำหนัก 1.51 กิโลกรัม MacBook Pro M2 Pro Max 16 นิ้ว น้ำหนัก 2.15 กิโลกรัม ชิป M2 Pro 2.1 กิโลกรัม ชิป M2 Max สีเงิน MacBook Air M2 15 นิ้ว มีสีเงิน Starlight เทา Space Gray และ Midnight MacBook Pro M2 Pro Max 16 นิ้ว มีสีเงิน เทา Space Gray เทา Space Gray คีย์บอร์ด MacBook Air 15 นิ้ว มี Magic Keyboard Backlight Touch ID Trackpad Force Touch MacBook Pro M2 Pro Max 16 นิ้ว Magic Keyboard Backlight Touch ID Trackpad Force Touch ไม่เพียงแต่ขนาดที่ต่างกันความชัดและความลื่นก็ต่างกัน มาดูที่ส่วนของหน้าจอการเปรียบเทียบระหว่าง MacBook Air M2 15 vs MacBook Pro 16 กันบ้าง ที่ทั้งสองรุ่นนี้มีความแตกต่างกันในเรื่องของขนาดแน่นอนอยู่แล้ว แต่อย่างน้อยก็มีจุดที่เหมือนกันอยู่นั่นคือกล้องหน้าที่เป็นแบบรอยบาก เหมือนกันทั้งคู่ รวมไปถึงขอบเขตสีแบบ P3 และหน้าจอแบบ Two Tone ที่เหมือนกัน นอกนั้นต่างกันหมดเลย เริ่มกันที่ MacBook Air M2 15 นิ้วกันก่อน รุ่นนี้มีหน้าจอ IPS LED Backlight แบบ Liquid Retina ขนาด 15.3 นิ้ว มีความละเอียด 2880 x 1864 พิกเซล ดีกว่าเดิม 2 เท่าและสว่างได้สูงสุด 500 ยูนิตเท่านั้น ถ้าใช้งานแต่งรูปตัดต่อวิดีโอทั่วไปนั้นทำได้ดีมากอยู่แล้ว แต่ถ้าเทียบกับรุ่น Pro แล้วยังสู้ไม่ได้ เพราะว่า MacBook Pro 16 นิ้วนั้น มีหน้าจอเป็นหน้าจอ Mini LED Backlight แบบ Liquid Retina XDR ที่มี Extreme Dynamic Range ระดับมืออาชีพสีสันสวยงามเนียนตา ขนาด 16.2 นิ้วพร้อมความละเอียด 3456 x 2234 พิกเซล กับความสว่างปกติ 500 นิต และแบบ XDR 1000 นิต กับ HDR ถึง 1,600 นิต 1,600 นิต ซึ่งมีความสว่างมากกว่า 1-2 เท่าจากรุ่น Air เลยทีเดียว ที่สำคัญคือรุ่น Pro มีเทคโนโลยี ProMotion ที่ปรับความลื่นไหลได้อัตโนมัติสูงสุดถึง 120 เฮิรตซ์ไม่ว่าจะเล่นเกมตัดต่อวิดีโอ หรือเลื่อนหน้าจอปกติก็ทำได้ลื่นกว่าเห็นๆ ดังนั้นตรงจุดนี้ถ้าใครอยากได้จอระดับมืออาชีพอย่างแท้จริง ต้องรุ่น Pro เท่านั้น ชิปประมวลผลคนละเรื่องกันเลย จุดสำคัญอีกหนึ่งจุดของการเปรียบเทียบ ระหว่าง MacBook Air M2 15 กับ MacBook Pro 16 ก็คือความแรงของชิป เพื่อนำไปใช้ทำงานในด้านต่างๆ ที่ทั้งสองรุ่นมีชิปต่างกันคนละแบบไปเลย เพราะว่าตัว MacBook Air M2 15 นิ้วนั้น ได้ใช้ชิปเป็นตัว M2 พร้อมหน่วยความจำสูงสุดที่ 24 GB และความจุ SSD สูงสุด 2 TB ต้องบอกว่าถ้าเทียบกันเองระหว่างรุ่น Air M1 รุ่นนี้จะแรงกว่าถึง 1.4 เท่า และแรงกว่ารุ่นที่ใช้ Intel หลายเท่า เรียกได้ว่าใช้งานทั่วไปหรือหลาย ๆ หน้าต่างพร้อมกันหรือการทำงานด้านกราฟิกนั้นทำได้ดีเยี่ยมอยู่แล้ว แถมยังมีความเงียบกว่าถ้าเทียบกับรุ่นอื่น ในขณะที่ MacBook Pro 16 นิ้วนั้นมีตัวเลือกมาให้จัดสเปคถึง 2 ชิปด้วยกัน นั่นคือชิป M2 Pro ที่มีหน่วยความจำสูงสุด 32 GB และ M2 Max ซึ่งมีความหน่วยความจำสูงสุดไปถึง 96 GB กับความจุ SSD สูงสุดถึง 8 TB เลยทีเดียว แถมยังระบายความร้อนเมื่อใช้งานหนักด้วยพัดลมความเร็วต่ำได้อีกด้วย จะเหมาะกับคนที่ใช้งานระดับโปรมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อชิ้นงาน การแต่งรูปทีละหลายพันรูป หรือการ render ต่างๆ นั้นทำได้เร็วกว่าแน่นอน ดังนั้นไม่ว่าจะใช้ M2 Pro หรือ M2 Max ก็ยังเหนือกว่าในหลายๆด้าน ถ้าใครที่ใช้งานทำงานจริงจังหรือต้องใช้งานในระดับโปร ก็ต้องเลือกรุ่นนี้ถึงจะเหมาะสมกว่า แต่ถ้าใช้ตัดต่อแต่งรูปทั่วไป MacBook Air M2 15 นิ้วจะเหมาะกว่า กล้องและลำโพงคล้ายกัน จุดต่อมาสำหรับการเปรียบเทียบ MacBook Air M2 15 นิ้วกับ MacBook Pro 16 นิ้วก็คือ เรื่องของกล้องหน้าและลำโพง ที่ทั้งสองรุ่นนี้มีความคล้ายกันหลายอย่าง แต่ก็มีจุดที่แตกต่างกันเล็กน้อย ในเรื่องของความโปร อย่างแรกที่เหมือนกันก็คือ กล้องหน้าเป็นกล้อง FaceTime High Def ความละเอียด 1080 พิกเซล ที่มีความคมชัดเท่ากัน ทั้งสองรุ่นมาพร้อมลำโพง 6 ตัว พร้อมวูฟเฟอร์แบบตัดแรงสั่นเหมือนกัน แต่รุ่น Pro จะให้เสียงคมชัดกว่ารวมไปถึงไมค์3ตัว ที่มี beamforming ตามทิศทางเสียงเหมือนกัน แต่ว่ารุ่น Pro นั้นจะมีการตัดเสียงรบกวนได้ดีกว่าในระดับสตูดิโอ และยังมี HDMI รองรับสัญญาณเสียงแบบ Multi Channel อีกด้วย นอกจากนั้นทั้งสองรุ่นก็มีเหมือนกันหมดก็คือเสียงสเตอริโอ ระบบเสียงตามตำแหน่ง Dolby Atmos แบตและการเชื่อมต่อรุ่น Pro ยังทำได้ดีกว่า การเปรียบเทียบต่อมาแบบ MacBook Air M2 15 นิ้วกับ MacBook Pro 16 นิ้ว ต่อมาก็คือแบตเตอรี่ในการใช้งาน ซึ่งสองรุ่นนี้มีความใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียว โดยทั้งสองรุ่นสามารถท่องเว็บได้แบบไร้สาย ได้สูงสุดถึง 25 15 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ว่ารุ่น Pro นั้นเล่นภาพยนตร์ได้นานสุด 22 ชั่วโมง ด้วยแบตขนาด 100 วัตต์ ต่อชั่วโมงและชาร์จไวด้วย USB-C 140 วัตต์ ในขณะที่ MacBook Air M2 นั้นเล่นภาพยนตร์ได้สูงสุด 18 ชั่วโมง และมีแบตขนาด 66.5 วัตต์ ต่อชั่วโมงรองรับอะแดปเตอร์พอร์ตคู่ 35 วัตต์ชาร์จไวด้วย USB-C 70 วัตต์ ตรงนี้รุ่น Pro จะทำได้ดีกว่าหน่อย ส่วนในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อรุ่น Pro จะมี Thunderbolt 4 USB-C 3 พอร์ต MagSafe 3 HDMI และ USB-C พร้อมเชื่อมต่อไร้สายได้แบบ Wi-Fi 6E ส่วน MacBook Air M2 15 นิ้วน่าจะมีพอร์ตแค่ Thunderbolt USB 4 จำนวน 2 พอร์ต MagSafe และเชื่อมต่อไร้สายได้ Wi-Fi 6 นอกนั้นเหมือนกันหมด ทั้งช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร และบลูทูธ 5.3 ตรงจุดนี้ถ้าต้องใช้งานระดับโปรก็ต้องรุ่นโปรเท่านั้นแหละ ราคาต่างกันเกือบเท่าตัว ปิดท้ายกันด้วยการเปรียบเทียบ จากราคาที่ทั้งสองตัวนี้ ในรุ่นเริ่มต้นก็มีราคาที่แตกต่างกันเกือบเท่าตัวไปแล้ว โดย MacBook Air M2 15 นิ้วนั้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 47,900 บาท และถ้าปรับแต่งถึงสเปคสูงสุด ราคาจะอยู่ที่ 106,880 บาท ในขณะที่ตัว MacBook Pro 16 นิ้วนั้น จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 89,900 บาทสำหรับชิป M2 Pro สำหรับการปรับแต่งสูงสุดมีราคาถึง 24,880 บาท และราคาเริ่มต้น 124,900 สำหรับชิป M2 Max กับราคาที่ปรับแต่งสเปคสูงสุด ราคาไปถึง 246,880 บาทเลยทีเดียว เรียกได้ว่าการตัดสินใจตรงนี้ถ้าไม่ได้ใช้งานระดับโปรขึ้นไป ก็ใช้รุ่น MacBook Air M2 15 นิ้วก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าต้องใช้งานระดับโปรที่เป็นมืออาชีพขึ้นไปก็ต้องเลือกตามสเปค และราคาที่ตัวเองรับไหวได้เลย สรุป MacBook Air M2 15 นิ้ว vs MacBook Pro 16 นิ้วรุ่นไหนเหมาะกับใครและจะซื้อรุ่นไหนดี จากการเปรียบเทียบแบบจุดต่อจุดของ MacBook Air M2 กับ MacBook Pro 16 นิ้ว ทั้งสองรุ่นนี้เห็นได้ชัดในหลายอย่างเลยว่า รุ่น MacBook Air M2 15 นิ้วนั้นเหมาะกับการพกพาไปทำงานนอกสถานที่ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว น้ำหนักเบา และใช้ตัดต่อแต่งรูปแบบทั่วไปได้ดีเยี่ยม รวมถึงการพกไปเรียนหรือทำงานปกติก็ได้เหมือนกัน ที่สำคัญคือมีราคาที่ต่างกันเยอะพอสมควรเลยกับรุ่น Pro แต่สำหรับคนที่ต้องการใช้งานระดับสตูดิโอใช้งานเพื่อตัดต่อแต่งรูป หรืองานอื่นในระดับโปรถึงมืออาชีพนั้น แนะนำว่าต้องใช้รุ่นโปรเท่านั้นถึงจะเหมาะ เพราะสเปคหลาย ๆ อย่างไม่เพียงแต่ชิปที่มีความแรงเท่านั้น แต่หน้าจอและการเชื่อมต่อ หรือว่าสเปคอื่น ๆ ก็ยังเอื้ออำนวยต่อการใช้งานระดับโปรเท่านั้น แน่นอนว่าราคาก็จะถีบตัวสูงขึ้นไปอีก ยิ่งถ้าปรับแต่งถึงสูงสุดก็จะเกือบไปถึง 300,000 เลยทีเดียว ทางนี้การตัดสินใจในการซื้อก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณและความพึงพอใจของแต่ละคนด้วย และถ้ามีเรื่องไหนสนใจอีกเราจะนำมาฝากกันเรื่อย ๆ เลย ขอบคุณที่มาของข่าว จาก SpecPhone specphone.com